พงศกุล Property โคพาม สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CrypTOCURRENCY ในวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Blockchain Game นะครับที่ชื่อว่า MIR4 อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคลิปคราวที่แล้วใช่ไหมครับที่เราได้ทำการ รีวิวรวมถึงแนะนำตัวเนื้อหาของเกมเบื้องต้น นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการแก้กรรมกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ชื่อของตัวละครผมเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับคือ เราได้ทำการฆ่าคนเอาไว้นะ มันก็จะขึ้นเป็นสถานะค่าความชั่วของเราตรงนี้นะครับจะเป็นติดลบอยู่ซึ่งของผมเนี่ยจะมีสกอร์ติดลบอยู่ที่ประมาณ 1,596 ใช่ไหมครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย มันขึ้นไปถึง 2,000 ก็คือฆ่าคนไป2คนนะครับมันจะขึ้น คนละ 1,000 แต้มนะครับจะติดลบคนละ 1,000 แต้มซึ่งตรงนี้แหละเป็น สิ่งที่เราต้องมาชดใช้กรรมนะครับหลังจากที่ ได้ไปฆ่าผู้เล่นคนอื่นเอาไว้เนี่ย โดยที่ข้อเสียนะครับข้อแรกเลยหลังจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ย คือตัวละครของเรานะครับจะได้รับEXP เนี่ยหรือว่าค่าประสบการณ์นะครับน้อยลงขึ้นอยู่กับจำนวนความมากน้อยในการติดลบตรงนี้นะครับซึ่งจะสังเกตได้จากข้อมูลตรงนี้นะครับการจัดตำแหน่งเนี่ย จากข้อมูลเพิ่มเติมของสถานะปัจจุบันนะครับถ้าดีก็คือเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ย จะได้รับค่าประสบการณ์ 100% ครบถ้วนนะครับไม่โดนหักออกไป แล้วก็อันต่อมาก็คือธรรมดาใช่ไหมครับธรรมดาเนี่ยจะได้รับค่าประสบการณ์อยู่ที่ 100% เหมือนกันเขาบอกไว้ว่า ใน ค่าสกอร์ระดับนี้คือติดลบ 499 จนถึงแต้มบวก 4,999 นะครับ ซึ่งหมายความว่าการจะได้มาอยู่โหมดธรรมดาได้เนี่ยต้องมีแต้มที่ติดลบไม่น้อยไปกว่าลบ 499 นะครับคือถ้าลบ 500 ขึ้นไปเนี่ยจะไปอยู่ที่ระดับแย่แล้ว ระดับแย่เนี่ย จะได้รับค่าประสบการณ์แค่ 70% นะครับก็คือติดลบ 500 จนถึงติดลบ 3,499 ซึ่งอันนี้ก็คือสถานะปัจจุบันของผมนะครับผมอยู่ในระดับนี้เนาะเพราะว่าของผมลบไปพันกว่าๆไม่เกิน 2,000 อะไรประมาณนี้อันนี้คือเขานิยามไปจนถึง ติดลบ 3,499 ส่วนระดับต่อมาก็คือระดับปีศาจแล้วเนี่ยจะเป็นระดับที่ติดลบ 3,500 จนถึงลบ 9,999 นะครับ ซึ่งในระดับตรงนี้นะครับ ระดับปีศาจเนี่ยเราจะได้รับค่าประสบการณ์แค่ 50% เองจากทั้งหมดนะ อันนี้คือลบไปเยอะมากแล้วยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นระดับผู้ร้ายเนี่ยระดับสุดท้ายเลยคือมีแต้มค่าคนลบไปจนถึง 10,000 แต้มเนี่ยนะครับ เราจะได้รับค่าประสบการณ์เพียงแค่ 30% เอง นะครับ เขาบอกไว้ว่าการฆ่าตัวละครด้วยการจัดอันดับแบบธรรมดาหรือสูงกว่าจะลดคะแนนของการจัดอันดับตำแหน่งของคุณด้วย นะครับ ยิ่งคะแนนของการจัดอันดับตำแหน่งของคุณต่ำมากแค่ไหน การลงโทษของการล่า การได้รับค่าประสบการณ์ของคุณเนี่ยก็สูงขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าให้แปลไทยเป็นไทยอีกทีเนี่ย ที่เขาแปลมาบางทีมันจะอ่านแล้วก็เหมือนมีงงๆบ้างเนาะ ถ้าให้แปลไทยเป็นไทยอีกทีก็คือเราจะได้รับค่าประสบการณ์จากการฆ่า monster เนี่ยน้อยลงนะครับ อย่างที่ผมอธิบายแต่ละ ตำแหน่งเนี่ยแต่ละอันดับอย่างเงี้ย มาเมื่อกี้นะมันก็จะลดหย่อนลงไปเรื่อยๆเนาะเขาก็จะมีพูดถึงเกี่ยวกับโทษการประหารชีวิตอีกขึ้นอยู่กับสถานที่ตายนะครับการลงโทษอาจจะเกิดขึ้นเมื่อตัวละครคุณตายก็คือคล้ายๆแบบนี้ครับมันจะมีโทษแบบพวกโทษบาดเจ็บภายในโทษบาดเจ็บสาหัสอะไรพวกนี้ด้วยอันนี้ลำบากมากเพราะว่ามันจะโดนลดค่า EXP ในการล่า monster เนี่ย 50% ลดการสร้างเสียหาย 50% แล้วก็ลดพลังในการเพิ่มความเสียหายอีก 50% ก็คือตีเบาลงครึ่งหนึ่งโดนโจมตีแรงอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ EXP น้อยลงอีกครึ่งหนึ่งคือโหใช้ชีวิตลำบากมากนะครับในเกม หลังจาก ได้รับโทษพวกนี้เนาะที่ไปฆ่าคนมาเนี่ยคือต้องชดใช้กรรมค่อนข้างเหนื่อยเลยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ให้จบกันก่อนอันนี้ก็คืออย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนาะการบาดเจ็บภายในเนี่ย สลด status ในระยะเวลากึ่งหนึ่งคือเป็นชั่วโมงนะครับตรงนี้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลยนานอยู่ค่าประสบการณ์ ลดลงด้วย item สูญหายอีกเวลาตาย
Wow.
เนี่ยคือโทษประหารชีวิตนอกจากนั้นนะครับนอกจากเราจะต่อสู้กับ monster ลำบากแล้วด้วยเนี่ย การจะมาลดแต้มค่าความชั่วเราเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องมาตี monster ที่มีเลเวลห่างจากเรา บวกลบ5ครับ ไม่เกิน5เลเวลแค่นั้นเองนะครับแล้วซึ่ง monster ภายในเกมเนี้ย ผมว่าพอเลเวลสูงๆมามันค่อนข้างเก่งนะ คือเลือดเยอะอะไรเงี้ยแล้วนอกจากนี้มันก็เป็น map ที่แบบบางทีมันมี monster เยอะมันจะโดนลุมด้วยนะครับ และยิ่งเวลาโดนลุมเยอะๆเนี่ยคือสู้ไม่ไหวแน่นอนเพราะเราโดนลบนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมมันก็ยิ่งทำให้เราฟาร์มลดแต้มตรงนี้ลำบากขึ้นเข้าไปอีก นะครับถึงแม้แต่เราอยู่ในโหมดสันติเนี่ยนะครับคนเป็นหัวแดงนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยที่เจอบ่อยๆเลย ก็คือผู้เล่นท่านอื่นจะมาล่าเรา เราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป้าเป็นเหยื่อเลยอ่ะ บางคนเนี่ยเห็นหัวแดงไม่ได้เลยเขาก็จะตั้งโหมด ตามกฎเนี้ยไว้ครับคือถ้าใครตั้งโหมด PK เป็นตามกฎตรงนี้ไว้อะแล้วเขาตี monster อยู่เราดันทะลึ่งวิ่งเข้าไปกลางวงตรงที่เขาตี monster เนี่ยเราก็จะโดน damage เขาด้วยเช่นกันแล้วถ้าใครเล่นอัตโนมัตินะครับแล้วตั้งโหมดตัวนี้ไว้โหมดโจมตีอัตโนมัตินะครับ เนี่ยโหมดโจมตีกลับเมื่อถูกโจมตีเนี่ย มันก็ทำให้ตัวละครเราเนี่ยไปโจมตีเขาอีกแล้วพอไปโจมตีเขาเขาก็จะไล่ตีเรา คือกลายเป็นว่ามันก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ย กลับไปโจมตีเขาอีกเวลาโดน damage เขามา แล้วเขาก็จะหันมาโจมตีเราจริงๆละทีนี้ คือถ้าเขาตั้งอัตโนมัติไว้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะหันมาโจมตีเราแล้วก็ไล่ฆ่าเราอัตโนมัติแหละ ยิ่งถ้าแบบเขาอยู่กันเป็นตี้เป็นกลุ่มเยอะๆเนี่ยเรียบร้อยเลยแป๊บเดียวร่วงนะครับ แต่บางทีอีกเคสหนึ่งเลยคือมันจะเป็นพวกนักล่าแบบตั้งใจครับ คือพอเห็นหัวแดงไม่ได้ไอ้พวกนี้อาจจะแบบเก็บกดในโลกแห่งความจริงมาก็ไม่รู้ คือพอเห็นหัวแดงปุ๊บ ไล่ฆ่านะครับ ผมนี่คือแก้กรรมมา1วันเต็มๆเนี่ยจาก สกอร์ติดลบ 2,000 ลดมาได้ไม่ถึง 500 เลยคือลำบากมาก 1 วันเต็มๆเนี่ยตายแล้วตายอีก ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ เวลาเราตายเนี่ย อันนี้ก็คือค่า ที่เราถูกลดจากการบาดเจ็บภายในนะหลังจากการตายเนี่ยคือโดนลดทุกอย่าง 50% แล้วโดนลดเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ยังดีมันลดลงมาหน่อยแล้ว ซึ่งเราก็ขอการสนับสนุนจากเพื่อนในแคนได้แหละ แต่มันก็บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้เล่นกันตลอดเวลานะ แล้วอีก2อย่างก็คือเราจะสูญเสีย item ไปด้วยนะครับ item เราเนี่ยจะตกด้วยบางทีเป็นยาแบบยาขวดกลางขวดใหญ่เงี้ยหล่นไปเป็น100ขวด มันก็มีมูลค่าอยู่ในตัวของมันนะครับ มันบางทีมันก็ทำให้เราต้องไปเสียตังค์เพื่อซื้อใหม่อะไรเงี้ย นอกจากนั้นอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลย EXP ผมเนี่ยเสีย EXP ไปเยอะมากจากการตายเนี่ย แล้วมันเก็บในเนี้ยได้ไม่เกิน10 ครั้งที่ตาย คือของผมตายไปทั้งวันเนี่ยน่าจะประมาณ 20-30 ครั้งละวันเนี้ย คือโดนคนไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับ เยอะมาก อันเนี้ยผมก็จะตั้งใจว่ากดฟื้นฟูฟรีอะครับ มันจะมีทุกๆ3วัน มันจะมีทุกๆวันให้ฟื้นฟูฟรีได้3ครั้งนะครับ เราก็สามารถมากดฟื้นฟูตรงนั้นได้3ครั้งต่อวัน ซึ่งจากที่คำนวณเนี่ย เวลาที่เหลือ2วันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเก็บได้อะมันก็น่าจะ พอลดค่าใช้จ่ายในการกู้พวกนี้กลับมา เพราะถ้ากดใช้เงินเหรียญทองแดงเนี่ยซื้อกลับมาอัตราฟื้นฟูมันจะแค่ 75% ของตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยกลายเป็นว่าวัน2วันเนี่ยทำให้ผมเก็บเลเวลไม่ได้ไปไม่ถึง 40 สักทีนะครับ เพราะว่า ID เนี้ยเนี่ย Account นี้ผมก็เพิ่งเล่นใหม่ด้วย เพราะว่าผมย้ายเซิร์ฟเวอร์มา ปัจจุบันเนี่ยผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เอเชีย 64 นะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็ทักทายกันมาได้นะครับผม เนี่ยครับก็คือการสาธยายความยากลำบากนะครับ ในการใช้ชีวิตของชาวหัวแดงเนี่ยผมโดนสังหารเยอะมากเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นแก๊งชาวเจ๊กนะครับ ดูจากชื่อแล้วเนี่ยคือเป็นเจ๊กซะส่วนใหญ่นะ ไล่ฆ่าผมกันจริง ไล่ฆ่าผมกันจังเลย ใช้ชีวิตลำบากมาก แก้กรรมไม่ได้สักที แก้กรรมไม่เสร็จสักทีนะครับ เอาละครับ งั้นต่อไปเนี่ยผมจะพาไปลองแก้กรรมดู ที่ผมบอกไว้ว่าการแก้กรรมนะครับ โดยที่การแก้กรรมเนี่ยก็คือเราต้องสู้กับ monster ใช่ไหมครับ ที่มีเลเวลห่างกับเราไม่เกิน5เลเวล ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผมมีเลเวล36 นะครับ ตัวละครนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นผมต้องตี monster ที่มีเลเวล อยู่ที่ 31 ขึ้นไป นะครับ ถึงจะแก้กรรมได้ ก็หมายถึงว่าไอ้แต้มค่าความชั่วเนี่ยถึงจะลดลงมานะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ แล้วก็โจมตีตัวพวกเนี้ย แต่ซึ่งปัจจุบันผมจะตีมันเบามาก เพราะว่าพลังโจมตีผมจะลดไป 50% แล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้น 50% EXP นี่คือผมไม่หวังเลยครับตอนนี้ กลับไปเป็นศูนย์ตลอด เพราะเดี๋ยวตายมันก็ลดไปอีกละ 5% นะครับ เดี๋ยวมันต้องมีคนมาไล่ฆ่าผมอีกอยู่แล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวพอผม ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอครับ <laughs> คนเนี่ยก็ต้องมาวิ่งไล่ฆ่าผมแน่นอน แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเราไปโจมตี monster ร่วมกับคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยลดแต้มนี้ให้นะครับ คือเราต้องโจมตี monster นั้นด้วยตัวคนเดียวด้วย อันนี้คือเป็นกฎที่ค่อนข้างโหดมากเลย นะครับ เนี่ยบางทีโจมตีร่วมกับคนอื่นๆเนี่ย มันจะไม่ลดค่าไอ้ตัวนี้ให้เราครับ นี่คือ 1,596 ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะ หรือ damage เราสู้ของเขาไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำให้การคำนวณ ค่าโจมตี monster เนี่ยสรุปว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ลด แต่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นหมู่หมู่แบบโจมตีเป็นหมู่หมู่เงี้ยไม่ลดเลย ไม่เคยจะได้ลดแต้มอะไรจากการโจมตีแบบนี้เลยนะครับ กว่าจะเก็บครบเนี่ยคือผมยังไม่รู้เลยว่าต้องอีกกี่วัน เป็นการใช้กรรมที่ยาวนานจริงนะครับ พอตีไปมันก็จะลดบ้างไม่ลดบ้างอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะก็จนกว่ามันจะเหลือต่ำกว่า400อะครับ 499 ใช่ไหมถึงจะไปอยู่ในระดับธรรมดา
Wow.
เนี่ยครับผมก็ต้องมานั่งชดใช้กรรม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผม กด auto ชดใช้กรรมไว้เนี่ยมาตีตัวพวกนี้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือของผมมันค่อนข้างช้าเนาะมันก็กระตุกและตายบ่อยมาก เพราะว่าหนี การไล่ฆ่าจากคนอื่นไม่ทัน ผมเลยต้องยอม ปิดโปรแกรมงานผมไปเพื่อมาเล่นเล่นเกมนี้ก่อนมาแก้กรรมนี้ก่อน แล้วเนี่ยครับ ในอีเมลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะส่งรายงานการพ่ายแพ้ PVP อะไรพวกนี้มาให้ด้วยเนี่ยแดงๆเนี่ยคือผมโดนอีกแล้ว ใครมาลอบโจมตีผมอีกแล้ว อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้น่าจะใกล้ตายมากกว่ามั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามีคน ผู้เล่นเนี่ยมาโจมตีเรา มันก็จะขึ้นเป็นแดงๆกระพริบกระพริบแบบเมื่อกี้ครับ ที่หน้าจอขอบหน้าจอของเรา เพื่อแจ้งเตือนว่าตัวละครเราเข้าโหมด PVP นะครับ คือจากที่คำนวณเนี่ย ถ้าเกิดว่าค่าผู้เล่น 1 คนใช่ไหมครับ มันก็จะลบไป 1,000 สกอร์ ตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับ ในการแก้กรรมเนี่ย ถึงจะชื่อกลับมาเป็นสีขาวปกติ เท่าที่ลองดูนะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 วัน ถ้าไม่มีคนมากวนนะ ถ้าไม่มีคนมาแบบไล่ล่าไล่ฆ่าเราเนี่ย มันก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ แต่ปัญหามันคือบางทีผู้เล่นคนอื่นเนี่ย มันชอบมาไล่ฆ่าคนหัวแดงอย่างเราด้วย มันก็เลยทำให้เราใช้ชีวิตลำบากขึ้นนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ผมลืมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับ ก็คือเวลาเรา เป็นหัวแดงเนี่ยนะครับ หรือว่าได้รับบทลงโทษจากค่าคะแนนความชั่วนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ระบบวาร์ปได้นะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาเราจะไปไหนเนี่ย เวลาที่เราจะ ไปเมืองต่างๆ หรือว่าจะย้ายไป ทำ quest ตามสถานที่ต่างๆเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ใบวาร์ปได้ เราจำเป็นต้องวิ่งไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียเวลาในการเดินทางมากๆเลย หรือแม้กระทั่งการที่เรา มาเก็บการลดแต้มตรงนี้เนี่ย การลดแต้มความชั่วเนี่ย แล้วเราโดนฆ่าตาย เราก็ต้องวิ่งกลับมาใหม่ จากปกติแล้วเราแค่เปิดวาร์ปใช่ไหมครับ มันก็มาถึงใน map นั้นเลย แล้วก็แค่วิ่งไปตามจุดต่างๆใน map แค่นั้นเองนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เราจำเป็นต้องวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ยิ่งทำให้ลำบากใช้ชีวิตลำบากสุดๆ เอาทุกทางจริงๆนะครับ สำหรับบทลงโทษของเขาเนี่ย การฆ่าคนนี่คือบทลงโทษร้ายแรงจริงๆครับ ส่วนใครนะครับที่กำลังหัวแดงอยู่หรือติดสถานะความชั่วติดลบอยู่แบบนี้เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกจุดที่เหมาะๆหน่อย หรือว่าจุดที่แบบเงียบๆนิดนึง ไม่มีคนพลุกพล่านมากนะครับ ถ้า เราไปในจุดที่มี clan สัก clan หนึ่งเขาสิงอยู่แล้วแบบนี้เนี่ย แล้ว clan เขาใจดีนิสัยดีเนี่ย เราก็ รอดไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เวลาสู้ monster ไม่ไหวก็วิ่งลาก monster เข้าไปใน clan เขาเขาก็ช่วยเราตีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า อยู่ในที่ที่คนมันชุกชุมมากๆ หรือซวยไปเจอ clan สายนักเลงเนี่ย บางทีเราไปดุมๆกลางวงอย่างเงี้ย มันก็โดนเขาโจมตีเอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามีคนในกลุ่มของเขาเนี่ยตั้ง PVP โหมดเป็นตามกฎเอาไว้นะครับ เราก็โดน damage เขาตลอดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเลือกสถานที่ในการ มาฟาร์มลดแต้มตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้ กดรับ quest ภารกิจ 3 ครั้งรายวันเนี่ยเอาไว้ด้วย อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่า เป็น monster ที่เราทำภารกิจหลักไปแล้ว หรือภารกิจรองก็ตามเนี่ยนะครับ ในแต่ละวันมันก็ยังจะมีภารกิจที่มันเป็นเอาชนะอสูรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะคือตี monster ตัวไหนก็ได้ อย่างน้อยๆก็มี quest เนี่ยครับครั้งละ 200 ตัว 3 ครั้งก็ 600 ตัว จะได้ไม่เสียเปล่านะครับในการมาตี monster เนี่ยมันก็ยังได้ของได้เงินอะไรอย่างนี้บ้าง ถึงส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยว พอตายก็เสียนู่นเสียนี่อยู่ดี ก็พยายามอย่าตายครับดีที่สุด ตอนนี้วิธีการที่ผมใช้ก็คือต้องเล่น manual อย่างเดียวเลยครับ ถ้าเกิดว่าปล่อย auto เมื่อไหร่เนี่ยคือ ไม่นานครับแป๊บๆเดี๋ยวก็มีคนมาฆ่าเราอีกแล้วหนีไม่ทันตายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็เลยต้องมานั่งเล่น manual เอา จริงๆมันก็เปิด auto แหละครับ แต่ว่า manual ในจังหวะบางจังหวะที่แบบโดน monster รุมเยอะๆ เราจะได้กระโดดหนีทันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีผู้เล่นท่านอื่นมาแอบโจมตีเรา เราก็จะเอาตัวรอดทัน เพราะถ้าเราฆ่าเขาไปเนี่ย ค่าแต้มตรงนี้ของเราก็จะยิ่งติดลบไปอีกด้วยนะครับ มันยิ่งทำให้เราลำบากไปกว่าเดิมอีก เพราะเราตั้งใจจะมาลดแต้ม แต่พอมีคนมาโจมตีแล้วเราไปสู้กลับจะฆ่าเขาเนี่ย หรือฆ่าเขาตายไปเนี่ย มันก็จะยิ่งลดแต้มตรงนี้ไป แต่จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่อะเราก็ฆ่าเขาไม่ไหวหรอก เพราะว่าคนที่มาโจมตีเราก็เลเวลประมาณเราทั้งนั้นแหละครับ หรือไม่ก็มีเลเวลมากกว่าเรา แล้วยิ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เอ้ย แล้วยิ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เกือบตาย ก็คือว่า ค่า อะไรต่างๆของเราเนี่ย บางทีพอเราตายไปก่อนหน้านี้แล้วมันมีอาการบาดเจ็บภายในกับบาดเจ็บสาหัสอยู่ มันก็ยิ่งถูกลดลง คือเราสู้ใครเขาไม่ไหวหรอกครับ เอาจริงๆแล้วที่ทำได้ก็มีแต่หนีกับหนีครับ วิ่งสับตีนแตกอย่างเดียวเวลาโดนโจมตีนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งตายเยอะๆเข้าไปอีกเนี่ย ไอ้ค่าพวกนี้มันก็จะถูกเพิ่มเวลาเข้าไปอีก แล้วก็รวมถึงค่าประสบการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะยิ่งหายไปอีก ผมเนี่ยเหลือ XP เหลือ0ทั้งวันเลย เล่นไปสักพักหนึ่ง 10% 20% ตาย เล่นไปสักพักหนึ่ง 10% 20% มีคนมาฆ่าผมอีกแล้วตาย ตาย ตาย จนไปเหลือ 0% เป็นอย่างเงี้ยทั้งวัน ซึ่งในการตายเนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยถ้าเราตายจะมีบทลงโทษอะไรบ้างนะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้อย่างเช่นว่าการลด EXP สูญเสียไอเทมบาดเจ็บภายในอะไรเงี้ยครับ cooldown ในการฟื้นคืนชีพ นะครับ นี่ตามนี้เลยลองดูเอานะครับ รวมถึงสีแดงๆวงๆตรงนี้มันก็จะ แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีการ ใช้งาน PK หรือว่าเปิดใช้งาน PK ก็ลองดูเอาตามนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับตามนั้นเลย และเนี่ยครับก็คือวิธีการแก้กรรมนะครับ หรือว่าการลด point ค่าติดลบเนี่ยของสถานะความชั่วของเรานะครับ ตอนนี้ที่ผมรู้เนี่ยน่าจะมีวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ ก็คือไปล่า monster ที่มีเลเวลห่างกับเราไม่เกิน5เลเวลนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังสนใจเล่นเกม MIR4 อยู่นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆ บนช่องของเรานะครับ ในคลิปหน้าผมหวังว่าจะได้มีการ พาไปดูรายได้แล้วก็อัปเดตราคาเกี่ยวกับตัวเหรียญของ MIR4 นะครับ หรือว่าเหรียญ Draco แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมขอตัวไปแก้กรรมก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ